สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนางเอกดังลั่นไม่พร้อมแต่งเพราะมีหนี้เผย plan ในอนาคตอีกสิบปีค่อยมีลูกนับตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันในค่ายวิกหมอชิตก็ทำเอาแฟนคลับเพิ่มขึ้นกันเป็นกองเลยทีเดียวกรีนอัษฎาพรและธันวาสุริยะจักรเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับลุ้นให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันไวๆโดยก่อนหน้านี้กรีนและธันวาได้ควงคู่กันมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตคู่ที่ตอนนี้ทั้งสองคนนั้นคบหาดูใจกันมานานกว่า เจ็ดถึงแปด ปีแล้วซึ่งกรีนเองก็ได้บอกว่าตอนนี้อยู่ก่อนแต่งไม่คิดอะไรและครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็รับรู้ล่าสุดกรีนได้เปิดใจผ่านช่อง YouTube อีกครั้งโดยเธอเองเผยว่ากรีนอยากแนะนำให้สาวๆทุกคนได้เข้ามาปรึกษากับทาง จี เอฟ ซี เพื่อรับรู้ข้อมูลในเรื่องของข้อดีของการฝากไข่เพื่อที่จะได้เข้าใจในข้อดีที่เราจะได้รับในอนาคตเพราะสำหรับเรื่องนี้ก็นับเป็นส่วนสำคัญสำหรับการวางแผนครอบครัวไปแล้วในปัจจุบันนี้และที่สำคัญคือทุกคนทราบกันดีว่าผู้หญิงยิ่งอายุมากขึ้นโอกาสที่จะตั้งครรภ์ก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆขณะที่ความเสี่ยงในการแท้งหรือทารกมีความผิดปกติสูงทั้งนี้เนื่องจากเพศหญิงมีเซลล์ไข่จำนวนจำกัดประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านใบซึ่งจะลดลงเรื่อยๆจากการที่มีรอบเดือนทำให้เมื่ออายุมากขึ้นความสมบูรณ์และจำนวนของไข่ก็จะลดลงส่งผลให้ถ้ามีทารกในครรภ์มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดมาผิดปกติและถ้าพูดในเชิงกายภาพแล้วช่วงวัยที่เหมาะสมในการเจริญพันธุ์สำหรับเพศหญิงมากที่สุดคืออายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีแต่ในปัจจุบันช่วงอายุนี้เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่ยังให้ความสำคัญกับการเรียนและการทำงานมากกว่ากรีนเก็บไข่ไว้ทั้งหมด ยี่สิบหก ใบ วางแผนไว้มีลูกในอนาคตเมื่อไหร่อาจจะสักสิบปีหรืออาจจะเร็วกว่านั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการวางแผนในอนาคตเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราพร้อมที่จะมีลูกอายุเท่าไหร่แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่แต่เราสามารถที่จะวางแผนอนาคตได้ด้วยการเอาไข่มาฝากไว้ณวันนี้เพราะยิ่งฝากเร็วจะยิ่งทำให้ไข่มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นเราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่แบบไร้กังวลเดินตามความฝันในอาชีพที่ตนเองรักหรือการท่องเที่ยวออกไปผจญภัยรอบโลกทั้งหมดนี้ทำให้ผู้หญิงแต่งงานช้าลงจากเดิมมากเฉลี่ยอายุ สามสิบห้า ปีถึงจะลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวและเมื่อแต่งช้ามีลูกช้าก็ทำให้ปัญหามีบุตรยากตามมาฝากไว้อุ่นใจกว่าเพราะในอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนวันนี้ยังไม่อยากมีลูกแต่วันหน้าอาจจะอยากขึ้นมาก็ได้ความโสดที่หวงแหนพอเจอคนที่ถูกใจเมื่ออายุมากขึ้นอาจจะอยากสร้างครอบครัวก็เป็นได้แต่ขณะที่ใจเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอร่างกายเราไม่สามารถย้อนวัยได้ไข่ที่มีจำกัดก็สร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้การฝากไข่จึงไม่ต่างกับการซื้อประกันคือไม่ได้ใช้ก็ได้แต่มีไว้อุ่นใจกว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ